ยุคหน้าการบริหารยุคหน้าเขาใช้คำว่า personal balance scorecard ก็คือการบริหารตนเองให้เกิดความสมดุลระหว่างงานกับครอบครัวตนเองกับชีวิต สมดุลเป้าหมายเพราะฉะนั้นงานของท่านทำไงให้เกิดการใช้เครื่องมือตัวนี้ยากที่สุดคือการคุยกับตัวเองครับ ไม่อยู่ที่คุยกับคนอื่นครับ วันนี้ท่านมีสิ่งที่ขัดแย้งกันในตัวเองอยู่สองอันก็คือ ความเป็นสุดยอดกับความธรรมดา ผู้นำมักจะแยกตัวเองออกจาก ฝูงชนเสมอ ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะเดินไปเที่ยวห้างอย่าเดินไปในฝูงชนเวลาเขาลดราคาอย่าไปรวมอยู่ในกลุ่มนั้น จงไปซื้อสิ่งที่แพงที่สุดที่ไม่ลดราคาผู้นำผู้นำ ต้องกล้าแตกต่าง เวลาเขานั่งทานข้าวไปแยกตัวเองไปนั่งทานคนเดียวเพื่ออะไรครับเพื่อมองเห็นภาพรวม งั้นฝากท่านกลับไปทำงานวันนี้ก็คือกลับไปสรุปบทเรียนที่ผ่านมาในการทำ เอช อาร์ ขององค์กรตัวเองว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมาพอทำเสร็จแล้วขอให้เอาตัว แอล แอล คือ Lesson Learn ตัวนี้ไปทำการถอดบทเรียน Lesson Distill Distill ที่แปลว่าถอดแปลว่าดึงออกมา ท่านต้องการทำงาน เอ เอ อาร์ ตลอดเวลาที่บริหารคนหลังจากนั้นทุกหกเดือนก็ทำ Lesson Learn คือบทเรียน หลังจากนั้นทุกหนึ่งปีควรจะมีการถอดบทเรียนและเมื่อผ่านไปองค์กรควรจะมีการทำสักปีสองปีสามปีแล้วแต่โอกาสก็คือทำการถอดรหัส decode ทำการถอดรหัสการบริหารคนด้วยการถอดออกมาสี่ตัวก็คือถอดวิกฤตก็คือ critical เช่นคนย้ายงานคนเปลี่ยนงานถอดการจัดการที่ดีออกมา organize ถอดการพัฒนาออกมา development ถอด enrichment ก็คือถอดพลังปัญญาที่เกิดขึ้นจากการบริหารคน ครับเรียกว่าถอดโค้ด โอเคไหมครับพี่ถ้าถ้าหนักไปนะครับให้ท่านลืมเนื่องจากช่วงท้ายน่าจะเป็นแบบที่ไอน์สไตน์บอกไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ ให้ท่านคิดถึงภาพล่องลอยไปองค์กรแห่งการเรียนรู้ไปไม่ต้องเอาความรู้ตรงนี้มาความหมายคือให้คิดตามแบบจินตนาการไป เขาวัดกันที่นี่ว่าคนจัดการบุคลากร เอช อาร์ ได้ประสบความสำเร็จไหมใช้ทัศน์ต่างๆจัดการไหมด้วยการให้คะแนนห้าระดับก็คือศูนย์ถึงสี่ ผมจะถามท่านทีละข้อโดยที่ถามบางข้อแค่นั้น ในองค์กรท่านมีการทำสิ่งนี้ไหมครับเอาลองดูขานี้ก็ได้ครับในกระบวนการทำงานนะครับมีการถ่ายทอด best practice ระหว่างกันและกันไหมครับ ถ้ามีเป็นระบบท่านได้เต็มครับ แต่ถ้ามีบ้างไม่มีบ้างก็ให้สักสามสักสองครับ มีการเขียน best practice ออกมาเป็นเอกสารไหมครับ มีการเขียนงานออกมาไหมครับในทุกๆเรื่องที่รู้ถ้ามีท่านให้สี่ไปเลยครับ นี่คือตัวอย่างการวัด คุณภาพคนขององค์กรโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า เค แมป เค แมป ตัวนี้สถาบันที่เขาให้รางวัล ที คิว เอ หรือรางวัลสุดยอดบริหารคุณภาพของประเทศเขาใช้ประเมิน ครับถ้างั้นดูบางอันครับภาวะผู้นำดีไหมครับวัดตัวเองว่าเป็นผู้นำไหมด้วยการตัวนี้ครับ ผู้บริหารกำหนดให้ เอช อาร์ เค เอ็ม เป็นกลยุทธ์หลักขององค์กรไหมครับหรือเป็นเพียงแค่ฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ได้จะจัดอบรมอะไรก็ให้จัดแต่ไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์หลัก ถ้าเป็นอย่างนั้นตอนนี้ให้ศูนย์ ถ้า เอช อาร์ กับ เค เอ็ม เป็นตัวหลักขององค์กรเลยคนต้องได้คุยกันมาก่อน ผมไปเห็นที่กระทรวงสาธารณสุขมีหน่วยหนึ่ง หรือระบบหมดแล้วทำเป็นแมทริก แมทริกก็คือการที่ทุกคนไม่ต้องมีตำแหน่งอะไรมากขอให้มาทำงานเป็นคณะมีโปรเจกต์มาทำร่วมกันไม่ต้องยึดตำแหน่งมาก องค์กรเน้นการเรียนรู้ไหมครับ เห็นคนถือหนังสือเดินผ่าน ต่อไปนี้ให้ท่านสร้างภาพนะครับทุกวันที่ผมมาผมไม่ได้อ่านเลยนะครับผมเอามาสร้างภาพเฉยๆอย่าไปเหมาว่าผมจะอ่านนะครับ ผมสร้างภาพให้ท่านเห็นเฉยๆผมอ่านหนังสือนะแล้วหนังสือราคาแพงๆก็ซื้อมาเขียนนะครับเขียนมันเต็มไปหมดเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะให้ลูกหลานรู้ว่าพ่ออ่านยังไงในอนาคต ปู่เรานะซื้อหนังสือมาปู่อ่านแบบนี้แบบนี้ไม่ทราบท่านอยากให้ลูกหลานท่านเห็นท่านอ่านยังไงไหมครับ ไม่อยากใช่ไหมครับ ปู่เรานะคลิปวิดีโอเต็มเครื่องเลยอะไรเขาคงไม่อยากให้เห็นนะครับ ฉะนั้นก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ให้รื้อไอ้ตัวที่มันเป็นอะไร history อะไรมันทิ้งให้หมดไม่งั้นเผื่อเราไม่ได้กลับบ้านขึ้นมา เขาเลยรู้หมดเลยเล่นเว็บอะไรใช่ไหมครับสมมตินะครับอันนี้คิดคิดคิดแบบคิดแบบไปข้างหน้านะครับ เอาถ้างั้นผมฝากท่านครับให้เอาแบบนี้กลับไปประเมินนะครับ ประเมินอยู่ห้าหมวดเวลาอ่าน mind map อ่านแบบนี้ท่านจะได้ใช้ mind map เป็นนะครับให้อ่านหนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาไปครับวิธีอ่านอ่านแบบสี่ยอก็คือใหญ่ๆคือเรื่องอะไรแยกได้กี่ประเด็นแยกได้ห้าครับย่อยได้กี่รายละเอียดแล้วโยงกันยังไงทั้งหมดนี้โยงทั้งหมดนี้คือองค์การแห่งการเรียนรู้ครับ เห็นไหมครับได้เทคนิคการใช้โปรแกรมเรียบร้อยเทคนิค Mind Map เรียบร้อย ถ้าท่านผ่านการประเมินนี้นะครับท่านจะรู้ว่าท่านจะทำอะไรกับคนของท่าน เมื่อจะทำอะไรกับคนของท่านท่านก็ไปสู่การสร้างเครือข่ายคนของท่านให้เกิดขึ้นในองค์กร องค์กรที่อยู่รอดแล้วก็ประสบความสำเร็จฝ่าวิกฤตไปได้คือองค์กรที่มีคนอื่นมีส่วนร่วมกับท่านดังนี้ครับ งั้นถ้าองค์กรท่านเป็นองค์กรธุรกิจท่านเอาธุรกิจของท่านไปเสนอภาควิชาการครับอาจารย์สนใจทำวิจัยไหมอาจารย์วิสาปริญญาโทวิจัยเรื่องนี้ให้ไหมการตลาดเห็นไหมครับอยู่รอดไหมครับ งั้นการคิดวันนี้จึงเป็นการคิดที่ มองวิสัยทัศน์ไปไกลถึงขั้นมีพันธมิตรครบทุกภาคส่วนตอนนี้สสสให้เงินลงมารณรงค์เยอะมากเรื่องอดบุหรี่เรื่องเหล้าเรื่องอะไรต่างๆสสสให้เงินเรื่องการอ่านเรื่องคิดอะไรมากองค์กรไหนที่ต้องการงบประมาณมาทำเรื่องของ ซี เอส อาร์ ภาพลักษณ์องค์กรต่อสังคมทำงานร่วมกับสสสครับ ไม่ต้องใช้เงินตนเองท่านมีพลังแต่เขามีงบประมาณ ผมคาดหวังอะไรจาก เอช อาร์ ในยุคหน้าผมในที่นี้หมายถึงผู้บริโภคนะครับที่คาดหวังจากพี่ๆที่เป็นภาคธุรกิจ ผมคาดหวังจากจะเห็นท่านใช้สิ่งที่เรียกว่า Creative Intelligence ฝังลงไปใน ดี เอ็น เอ ขององค์กร ดี เอ็น เอ ก็เหมือนกับหนังสือ ยีนคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน ดี เอ็น เอ นี้คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ผมอยากเห็นท่านสร้างสิ่งนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ เก็บเอาความคิดสร้างสรรค์มาแล้วเรียบร้อยก็คือ Creative Capitalism ที่เป็นทุนนิยมตัวใหม่คือทุนแบบสร้างสรรค์บิลเกตเปิดฉากเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นองค์กรใดที่ยังไม่ได้ชวนคนคุยเรื่อง Creative ท่านอาจจะแพ้ง่ายๆต่อไปนี้ท่านทำตัวเป็นนักปฏิบัติการให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยในการสร้างชาติต่อไปนี้ท่านสร้างตัวเองเป็นนักประสานสิบทิศเพื่อประสานทุกส่วนมาเป็นผู้สร้างองค์กรของท่าน ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วครับท่านประสบความสำเร็จได้ ครับ เราจะพบกันที่เว็บไซต์นี้นะครับประชาสรรค์ ดอท คอม วันนี้ผมนำตัวเองมาให้ท่านดูว่าคนคนหนึ่งฝันอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งอยากจะลุกขึ้นมาทำบางอย่าง เราอยากจะสร้างคนสร้างชาติต้องเริ่มจากตัวเอง จากตัวเองเริ่มจากความคิดจากความคิดเริ่มจากสมองทั้งสองซีก บอกตัวเองเสมอว่าหนึ่งสมองสองมือถือหัวใจแล้วก้าวไปสู้ปัญหาท้าความฝัน ถ้าไม่กล้าที่จะก้าวแล้วใหญ่เล่ามันจะแกร่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนครับมีคำพูดหนึ่ง ที่เป็นคำพูดจากเอกสารของประเทศอินเดียที่ผมซื้อมา ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ถ้าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่สุดยอดเริ่มต้นและทำมันทำมัน ที่สำคัญอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้และก็อย่ายอมแพ้ขอบพระคุณทางเกษมราษฎร์และเครือข่ายที่ให้โอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่กรุงเทพมหานคร ผมจะนำบรรยากาศที่ดีๆงามๆไปเล่าให้พี่น้องทางภาคราชการฟัง ว่าทุกคนตั้งใจไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะยังไม่ได้จับฉลากเลยนะครับ ตั้งใจเรียนอย่างดีมากแล้วก็มีการจดตามมีการพูดตามต่างๆภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าผมน่าจะได้เห็น mind map จากทุกท่าน เราจะพบกันในวันที่ทุกท่านประสบความสำเร็จพาองค์กรฝ่าวิกฤต ผมจะมาพบท่านในโอกาสต่อๆไปที่มากกว่าห้าทัศน์ ผมจะนำซอฟต์แวร์ต่างๆขึ้นเว็บไซต์ให้ท่านได้ดาวน์โหลดเป็นฟรีซอฟต์แวร์ทั้งสิ้นขอเพียงท่านเปลี่ยนตัวเองปฏิวัติการเรียนรู้ของตัวเองนึกอะไรหวังสิ่งใดให้ได้ดังหวังการตั้งจิตครับ ขอให้ได้สิ่งที่คิดตามที่ฝันแต่ผมมีข้อแม้พี่น้องต้องทำดีทุกๆวันชีวิตถึงจะสุขสันต์ตลอดไปขอบพระคุณครับ